ให้นึกถึงถังขยะก่อนเป็นอันดับแรก
คอยมาชักออกตอนบ่าย 2 ครึ่งผู้ปกครองเข้ามาจอดรถข้างในได้
แล้วอีกอันนึงที่มาทางติดต่อก็คือทางตาบ่อยๆ แล้วก็ล้างเจลด้วย เพราะว่าทุกคนคิดถึงโรงเรียนนะคะ มาช่วยคัดกรองด้วยนะคะ ก็ ขออุณหภูมินะคะ แล้วก็วัดอุณหภูมิในร่างกายของเรา
มาหาตะวันก็เดินเป็นแถวมาลูกคุณครูจะพาไป นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายแก้วกล้าประชานันท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านง่อนหนองพะเนามิตรภาพที่ 126 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 2 ได้ มีการเตรียมความพร้อมในการที่จะเปิดภาคเรียน 1 กรกฎาคม โดยดำเนินการตามนโยบาย ของกระทรวงสาธารณสุข เป็นต้นว่าการทำความสะอาดสถานที่ ห้องเรียน ห้องน้ำ ห้องส้วมต่างๆ โดยขอความร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนตำบลสว่างแดนดิน ได้ดำเนินการก่อนเปิดภาคเรียน ประมาณ 2 สัปดาห์ หลังจากนั้นก็จะมีการ ประชุมคณะครู ประชุมผู้ปกครอง ประชุมคณะกรรมการฐานศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อทำความเข้าใจ ในการที่จะเฝ้าระวังการระบาดของโรคร่วมกัน โดยทุกคนในวันที่เปิดเรียนต้อง มีจุดคัดกรอง มีเทอร์โมมิเตอร์ วัดอุณหภูมิ มีการใส่แมสทุกคน มีการ มีจุดเจลล้างมือนะครับ อันนี้ซึ่งโรงเรียนก็เตรียมไว้พร้อมนะครับไว้พร้อมแล้ว นอกจากนั้นก็ยังขอความร่วมมือไปยังอสม.ในพื้นที่บริการ เพื่อให้มาช่วยคัดกรองทั้งภาคเช้าและในตอนบ่ายและช่วงเลิกเรียน อันนี้คือมาตรการก็เชื่อมั่นว่า โรงเรียนได้เตรียมความพร้อม และก็ได้ หาวิธีขั้นตอนในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้อย่างเต็มที่ก็ ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่น จึงมีมติ ให้โรงเรียนเปิดเรียนใน 1 กรกฎาคมนี้โดยใช้แบบ ที่ 6 ตามบริบทของโรงเรียน ก็คือเราสามารถ มีสถานที่ในการ จัดโต๊ะเก้าอี้รักษาระยะห่างทางสังคมของนักเรียนได้ มีครูดูแลทั่วถึง แล้วก็มีความมั่นใจในการเตรียมความพร้อม กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานคณะครูและก็ผู้ปกครองจึงเห็น มีมติว่าให้เปิดเรียนทุกคนนะครับมันก็จะสามารถดำเนินการเรียนไปตามปกติ แต่เราก็ยังรักษาระยะห่างทางสังคม กิจกรรมต่างๆ ที่ไม่ควรมารวมตัวกัน กิจกรรมที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเรางดทั้งหมด เราจะให้คุณครูดูแลตั้งแต่การเข้ามาโรงเรียนในครั้งแรก การเข้าแถวหน้าเสาธง การรับประทานอาหารกลางวัน แม้แต่การเลิกเรียนเราก็จะจัดระบบระเบียบให้นักเรียนได้รักษาระยะห่างกันอย่างเต็มที่ อันนี้คือนโยบายแล้วก็ขอให้เชื่อมั่น ใน ขั้นตอนแล้วก็สิ่งที่เราเตรียมการเพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 นะครับ ทีนี้ปัญหาในช่วงที่เปิดเรียนหรือในช่วงที่เราเตรียมความพร้อมที่เราคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของเด็ก สภาพของเด็กธรรมชาติของเด็กที่อาจจะมีการหลงลืม อาจจะมี ความดื้อความซนอยู่บ้าง อันนี้เราก็จะประชาสัมพันธ์ให้ครูดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อให้เขาได้อยู่ในระบบระเบียบอยู่ในไม่ให้ มีกิจกรรมใกล้ชิดกอดคอหรือเล่นกัน กิจกรรมต่างๆที่เราควรจะงดก็คืออย่างเช่นกีฬาเราจะงดการจัดกิจกรรมกลุ่มที่ทำให้เกิดการเสี่ยงต่อการระบาดก็จะงด ก็จะกำชับคณะครูนักเรียนให้เข้มข้นนะครับ ก็เชื่อว่า สิ่งที่เราเตรียมมาเป็นเดือนเนี่ยจะทำให้ นักเรียน ได้ มีความปลอดภัยจากการระบาดของเชื้อโควิดได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ รถที่รับส่งนักเรียนเราก็ ประชุม เจ้าของรถทุกคันเพื่อให้ทำความเข้าใจว่าท่านจะดูแลรักษาความปลอดภัย แล้วก็ให้มันเข้ากับ นโยบายของกระทรวงสาธารณสุขยังไงนะครับ นี่คือ สิ่งที่เราเตรียมการแล้วก็เรา ได้หาวิธีการเพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 เพื่อให้นักเรียนได้มาเรียนอย่างมีความมั่นใจนะครับถ้าหากมี กลุ่มเสี่ยงหรือหากว่าพบ นักเรียนที่เป็นไข้เราก็จะมีจุดกักตัวเราก็จะมีห้องกักตัวเพื่อ ให้โรงพยาบาลมารับต่อหรือมาประสานต่อกันเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อไป ขอเรียนเบื้องต้นประมาณนี้ขอบคุณครับ
จากการจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนในยุคโควิด -19 นะคะ คุณครูในฐานะคุณครูก็ได้เตรียมตัวเองนะคะได้เตรียมตัวเองให้พร้อมก็คือรับความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโควิด -19 เตรียมตนเองให้พร้อมปฏิบัติตามหลักตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็นำความรู้เหล่านี้ไปใช้ในการดูแลตนเองแล้วก็ไปเป็นแบบอย่างแก่นักเรียนในโรงเรียนเพราะว่าถ้าคุณครูปฏิบัติเป็นแบบอย่างบางทีไม่ต้องสอนเด็กก็สามารถปฏิบัติได้ตามคุณครูและเชื่อมั่นว่าปฏิบัติตามคุณครูแล้วจะปลอดภัยต่อไปตัวที่2ก็คือเตรียมสถานที่สำคัญเพราะว่าโควิด -19 สามารถระบาดได้ทุกที่ได้กับทุกคนสถานที่ก็คือจะต้องเตรียมอย่างไรก็เตรียมให้เอื้อต่อความปลอดภัยต่อการระบาดของโควิด -19 ตามมาตรการของสพฐ.และก็กระทรวงสาธารณสุขมาตรการเหล่านั้นเรานำมาใช้เขากำหนดไว้แล้วอย่างไรเราก็เตรียมตัวเองเตรียมสถานที่เราให้พร้อมเช่นการจัดหาหน้ากากการใช้ น้ำยาฆ่าทุกอย่างเราเตรียมให้เด็กให้พร้อมเพื่อให้เด็กเราได้เรียนรู้อย่างปลอดภัยในสถานการณ์นี้นะคะตัวที่3ก็คือเตรียมผู้เรียน เราก็จะศึกษาผู้เรียนสร้างความรู้สร้างความตระหนัก ผ่านทางโซเชียลผ่านทางผู้ปกครองผ่านทางการจัดการเรียนการสอนให้เด็กๆเหล่านี้เกิดความรู้เกิดความตระหนักนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ในการป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยโดยมีจิตสำนึกของวิถีชีวิตแบบใหม่
จากมาตรการทั้ง 44 ข้อของสพฐ.ทำให้หนูมั่นใจได้ว่าจะมาเรียนได้อย่างปลอดโควิด -19 และหนูได้เรียนรู้เกี่ยวกับ 1. ได้เรียนรู้ใน วิชาที่ยังไม่ได้เรียน เช่น ดนตรี ศิลปะ และพละค่ะ 2. ได้มีคุณครูและเพื่อนๆคอยให้คำแนะนำต่างๆ 3. ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ และหนูก็คิดว่าเพื่อนๆทุกคนก็จะคิดแบบเดียวกันกับหนูค่ะ
ผมมั่นใจว่าโรงเรียนของผมปลอดภัยจากเชื้อโควิด-19 100% เพราะ 1. โรงเรียนของผมไม่อยู่ในเขตพื้นที่สุ่มเสี่ยง 2. โรงเรียนของผมปฏิบัติตามมาตรการของสพฐ คือ 1. วัดไข้ 2. สวมหน้ากาก อนามัย 3. ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ 4. เว้นระยะห่าง 5. ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 หนูได้ปฏิบัติดังนี้ค่ะ 1. ติดตามข้อมูลข่าวสารการแพร่ระบาดของโควิด-19 2. นำแนวทางการปฏิบัติมาใช้กับตนเอง เพื่อปลอดภัยจากโรคโควิด-19 3. สร้างกลุ่มแกนนำในการดูแลเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ให้ปลอดภัยจากโรคโควิด-19 4. นำแนวทางลงสู่ชุมชนเพื่อปลอดภัยจากโควิด-19 ค่ะ
ผมคิดว่าการเรียนที่โรงเรียนดีกว่าการเรียนออนไลน์ที่บ้านคือ 1. ได้พบเจอกับเพื่อนๆ 2. มีคุณครูที่ปรึกษาคอยให้คำปรึกษาเราในยามที่เราไม่เข้าใจ 3. ได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับเพื่อนๆ 4. ได้ฝึกทักษะ จากกลุ่มสาระต่างๆอย่างเต็มความรู้ความสามารถครับ